คำเตือน ละครเสียงยูริห้วงฝันเสน่หา EP เจ็ด part ที่สองนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งมีเนื้อหาที่สื่อถึงของมึนเมาและเรื่องเพศ ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
แล้วก่อนที่ทุกคนจะได้รับชมวิดีโอนะคะ ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งเนี่ยแต่งเรื่องแล้วก็ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ มาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะ
EP ที่เจ็ด part ที่สอง ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อลียาและผ้าแพรได้มีโอกาสเปิดใจพูดคุยเรื่องส่วนตัวกันในหลายๆเรื่อง ลียาที่รู้ว่าผ้าแพรกำลังตกงาน ก็ชักชวนให้ผ้าแพรมาทำงานที่บริษัทของตัวเอง โดยให้เงินค่าจ้างล่วงหน้าถึง ห้า ล้านบาท ความเป็นห่วงเป็นใยของลียานั้น ยิ่งทำให้ผ้าแพรรู้สึกดีกับลียามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และชัดเจนมากขึ้นว่า เธอนั้นได้ชอบลียาเข้าแล้วจริงๆ ผ้าแพรที่ความรู้สึกนั้นเอ่อล้นจนเก็บไว้ไม่ได้อีกต่อไป เธอจึงตัดสินใจถามลียาไปว่ารู้สึกยังไงกับเธอกันแน่ Continue คำถามที่ออกมาจากปากของผ้าแพรเปรียบเหมือนดังเสียงเพลงที่ดังประสานกับดนตรีแจ๊สที่บรรเลงผ่านเครื่องเล่นเสียง ภายใต้แสงไฟที่สลัวของเชนเดเลียในห้องอาหาร ผ้าแพรเธอหายใจแรงขึ้น เพราะความตื่นเต้นและความกลัวปะปนจนหัวไหล่ของเธอขยับไปมาอย่างชัดเจน ในขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ตรงข้ามกับลียา มือของเธอก็กำชายกระโปรงไว้แน่น เพราะลุ้นระทึกว่าลียาจะตอบเธอว่าอย่างไร ตอนนี้ทั้งคู่มีเพียงโต๊ะรับประทานอาหารที่กั้นทั้งสองเอาไว้ แต่สายตาที่ทั้งคู่มองกันและกันนั้น กลับรู้สึกว่าใกล้เพียงแค่ไม่กี่เซนติเมตร ลียาจ้องมองไปที่แววตาของผ้าแพรด้วยสีหน้าที่ครุ่นคิดบางอย่าง ก่อนที่จะพูดว่า ลียาก็รู้สึกว่าคุณพระแพรเป็นคนที่เก่งมากเลยนะคะ ที่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณผ้าแพรก็ยังคงเป็นคุณผ้าแพรอยู่ ลียาไม่เสียดายเลยนะคะ ที่ได้เป็นแฟนคลับของคุณพระแพร ลียาสัญญานะคะ ว่าลียาจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ คำพูดของลียาซึมลึกเข้าไปในหัวสมองส่วนความจำของผ้าแพรเรียบร้อย ช่างเป็นคำพูดที่กินใจ และเป็นดั่งคำมั่นสัญญาว่าจะเป็นแฟนคลับตลอดไป หากเป็นศิลปินนางแบบคนอื่นที่ได้ยินแบบนี้ คงจะปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูกเป็นแน่ แต่กับผ้าแพรไม่ใช่เลย ความรู้สึกที่ควรจะเป็นมันกลับตรงกันข้าม คำตอบของลียานั้นทำให้พระแพรรู้สึกราวกับถูกปฏิเสธความรัก เพราะในตอนนี้เธอไม่ได้ต้องการแฟนคลับที่ชื่อลียา แต่เธอต้องการคนรักที่ชื่อลียามากกว่า ผ้าแพรเมื่อได้ยินคำตอบของลียา มือของเธอก็เริ่มสั่นและหายใจไม่สะดวก ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับตอนที่เธอถูกยกเลิกสัญญานางแบบ และตอนที่ถูกไล่ออกจากงาน ท่าทีของเธอในตอนนี้คือคนอกหักดีๆนี่เอง ในขณะที่ลียาเองก็จ้องมองมาที่ผ้าแพรสักพัก เธอก็เริ่มสังเกตได้ว่าผ้าแพรจู่ๆก็เงียบไปอย่างผิดปกติ หลังจากที่ได้ตอบคำถามไป ลียาจึงพูดว่า คุณผ้าแพรเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เห็นเงียบๆ ผ้าแพรที่กำลังเก็บอาการความรู้สึกผิดหวังเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ก็พูดออกมาว่า เปล่าค่ะ แพรแค่ง่วงนิดหน่อยนะคะ พูดจบ ผ้าแพรก็หยิบแก้วไวน์ขึ้นมาดื่ม เธอยกแก้วดื่มหมดในคราวเดียว ราวกับคนที่กำลังดื่มย้อมใจ ท่าทีของพระแพรนั้นทำให้ลียางุนงงเป็นอย่างมาก ที่จู่ๆผ้าแพรก็ดื่มเก่งขึ้นมา เพราะเท่าที่ติดตามพระแพรมานาน ข้อมูลที่ได้คือ ผ้าแพรเธอไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แต่ภาพที่เห็นในตอนนี้กลับไม่ใช่เลย จนลียาเองก็ยังสับสนว่าตัวเองนั้นจำข้อมูลผิดหรือเปล่า ผ้าแพรที่ดื่มไวน์จนหมดแก้ว เธอก็ลุกจากเก้าอี้ และเดินไปหยิบขวดไวน์ที่อยู่ข้างๆโต๊ะมา และรินไวน์ใส่แก้วของตัวเอง ลียาที่มองดูการกระทำของผ้าแพรทุกอย่างก็อึ้งไปเลย จนลียาพูดขึ้นว่า เอ่อ ลียาไม่รู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ยว่าคุณพระแพรชอบดื่มขนาดนี้ ผ้าแพรที่รินไวน์จนเต็มแก้ว เธอก็ยกแก้วขึ้นดื่มทันที ตอนนี้พระแพรราวกับคนที่อกหักจนไม่มีสติ และทำอะไรออกมาโดยที่ไม่สนใจลียาอีกแล้ว หลังจากที่ไวน์หมดแก้ว เธอก็หันไปมองหน้าลียา ด้วยแววตาที่นิ่งเรียบ และพูดขึ้นว่า คุณลียาไม่ดื่มเหรอคะ ลียาที่นั่งอยู่ก็สะดุ้งเล็กน้อยเมื่อถูกตั้งคำถาม และลียาก็ยกแก้วไวน์ขึ้นมาก่อนที่จะพูดว่า เอ่อ ดื่มค่ะ ลียาก็ดื่มบ้างแต่ไม่บ่อย งั้น เชียร์สนะคะ พูดจบ ลียาก็ยกแก้วขึ้นมาเพื่อดื่มไปพร้อมกับผ้าแพร ในตอนนี้ทั้งสองคนกำลังดื่มไวน์ภายใต้แสงไฟสลัวที่ต่างความรู้สึกกัน อีกคนหนึ่งดื่มด้วยความผิดหวังเสียใจ แต่อีกคนหนึ่งดื่มด้วยความยินดีที่ได้เป็นแฟนคลับ ผ้าแพรพูดขึ้นว่า คุณลียาดีใจไหมคะ ที่ได้ดื่มกับศิลปินที่ติดตามมานาน ลียาที่ยกแก้วดื่มก็วางแก้วลงพร้อมกับยิ้มกว้างจนแทบจะถึงใบหู และตอบไปว่า ดีใจมากเลยค่ะ คุณพระแพร ลียาคิดมานานแล้วนะคะ ว่าอยากมีโอกาสแบบนี้ ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นแฟนคลับ วี ไอ พี เลยค่ะ ผ้าแพรที่จ้องมองสีหน้าของลียาที่ดูภูมิใจ บวกกับคำตอบของลียานั้น ยิ่งตอกย้ำให้พระแพรคิดว่าลียาต้องการเป็นเพียงแฟนคลับสำหรับเธอ สิ่งนี้ยิ่งทำให้พระแพรเสียใจจนแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ อาจเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ทำให้การควบคุมอารมณ์ของเธอมีปัญหา ผ้าแพรหลบสายตาของลียาอย่างรวดเร็ว และพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ให้ไหลออกมา จากนั้นเธอก็พูดว่า แพรอยากกลับแล้วล่ะค่ะคุณลียา แต่แพรขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ จบประโยค ผ้าแพรก็วางแก้วไวน์ลง และรีบเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ภายในห้องอาหาร โดยที่เธอเองก็ไม่รอคำตอบใดๆจากลียาเลย ในส่วนของลียาเอง หลังจากที่ผ้าแพรบอกว่าต้องการที่จะกลับ สีหน้าของลียาก็เปลี่ยนไป ความสุขและความสนุกสนานนั้นจางหายไปจากสีหน้าของลียาในทันที แม้กระทั่งผ้าแพรที่รีบหันหลังเดินไป ก็ยังไม่ทันได้เห็นสีหน้าและแววตานี้ของลียาเลย ผ้าแพรเปิดประตูเข้าห้องน้ำไป เธอก็ร้องไห้ที่หน้ากระจกราวกับว่าถูกตั้งเวลาเอาไว้ เธอเปิดก๊อกน้ำให้ไหลผ่าน เพื่อไม่ให้คนที่อยู่ข้างนอกได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอกำลังทำอะไรอยู่ เสียงสะอึกสะอื้นของผ้าแพรดังขึ้นอยู่เป็นพักๆ <sighs> ไม่น่าเลยฉัน ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้คิดอะไร แต่ก็ยังไปหลงเชื่อยายใบมิ้นอีก ภาษากงภาษากายอะไร มโนทั้งนั้นแหละ เขาจะมาชอบฉันได้ยังไงกันน่ะ มีแต่ฉันเนี่ยแหละที่บ้าชอบเขาอยู่คนเดียวอะ ผ้าแพรพูดกับตัวเองในกระจก พร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้มจนมัสคาร่าไหลเลอะจนมาถึงคาง ความรู้สึกเสียใจที่พรั่งพรู บวกกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้ตอนนี้ผ้าแพรเริ่มเมาจนแทบจะทรงตัวไม่อยู่ เธอเหลือบไปมองอ่างอาบน้ำที่ว่างเปล่า ก่อนจะตัดสินใจลงไปนอนในอ่างอาบน้ำนั้นโดยที่ไม่รู้ตัว และเผลอหลับไปในที่สุด ในขณะเดียวกัน ลียาที่นั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหาร เธอก็เริ่มสังเกตได้ถึงความผิดปกติที่พระแพรนั้นไปห้องน้ำนานเกินไป ลียารีบลุกจากเก้าอี้และเดินไปที่หน้าห้องน้ำก่อนที่จะได้ยินเสียงก๊อกน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา จากนั้นลียาก็เคาะประตูห้องน้ำเรียกผ้าแพร คุณพระแพรคะ คุณพระแพร คุณพระแพรโอเคไหมคะ ลียาเคาะประตูห้องน้ำและตะโกนเรียกอยู่นาน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมา จนลียาเริ่มเป็นกังวล เธอจึงเคาะประตูอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หนักหน่วงกว่าครั้งแรก ลียาแทบจะพังประตูเข้าไปซะให้ได้ ในขณะเดียวกัน พระแพรที่กำลังพริ้มหลับอยู่ในอ่างอาบน้ำ เมื่อเธอได้ยินเสียงดังจากประตู เธอก็สะดุ้งตื่นมาอย่างงัวเงีย ความรู้สึกของพระแพรในตอนนี้ ราวกับว่าเธอกำลังอยู่ในห้วงของความฝัน อืม ฝันเหรอเนี่ย นี่ฉันฝันถึงที่นี่เลยเหรอ เออ ผ้าแพรที่ตอนนี้คิดว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ เธอก็ลุกขึ้นจากอ่างอาบน้ำและเดินไปเปิดประตูอย่างช้าๆ ทันทีที่ประตูเปิดออก ผ้าแพรก็พบกับลียาที่กำลังยืนแสดงสีหน้าที่เป็นกังวล แต่ทว่าผ้าแพรที่เธอควรจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น เธอกลับเดินเข้าไปประชิดตัวลียาจนเจ้าตัวต้องถอยหลังเพื่อตั้งหลัก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พระแพรหยุดการกระทำ เธอเดินไปประชิดตัวลียาและส่งสายตาที่ราวกับแมวที่กำลังต้องการอาหาร ลียาที่เห็นท่าทีของผ้าแพรก็แปลกใจจนทำตัวไม่ถูก เพราะใบหน้าของผ้าแพรนั้นแทบจะแนบกับใบหน้าของเธออยู่แล้ว ลียาที่กำลังตกใจก็พูดขึ้นว่า เอ่อ คุณพระแพรเป็นยังไงบ้างคะ ลียาเรียกตั้งนานเป็นห่วงมากเลยนะคะ ผ้าแพรกระพริบตาอย่างช้าๆ ด้วยความเมา แต่มันกลับดูชวนหลงไหลสำหรับลียา ผ้าแพรเปิดปากพูดเบาๆว่า อืม แพรเป็นไงน่ะเหรอคะ แพรก็เสียใจมากไงคะ ลียาขมวดคิ้วแน่นด้วยความสงสัยและพูดขึ้นว่า เสียใจ คุณพระแพรเสียใจเรื่องอะไรคะ ผ้าแพรยื่นหน้าเข้ามาใกล้ลียาจนจมูกของทั้งคู่เกือบจะชนกัน และผ้าแพรก็ใช้มือทั้งสองข้างคล้องไปที่คอของลียาไว้แน่น โดยที่ลียาเองก็ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด ก่อนจะพูดว่า อืม แพรก็เสียใจที่คุณไม่ได้รักแพรไงคะ คำพูดของผ้าแพรทำให้ลียาตาเบิกกว้างทันที และหัวใจเต้นแรงขึ้น พร้อมกับมีความสงสัยมากมายเกิดขึ้นในหัว ในขณะที่ผ้าแพรก็พูดขึ้นอีกครั้งว่า มีแต่แพรคนเดียวที่รักคุณน่ะ คำสารภาพรักของผ้าแพรทำให้ลียาถึงกับเสียอาการ เธอหน้าแดงและตกใจมาก พร้อมกับพูดว่า คะ คุณพระแพรว่าไงนะคะ ผ้าแพรยื่นหน้าเอาปลายจมูกมาแตะที่ปลายคางของลียา พร้อมกับถูไปมาเบาๆ ก่อนที่จะกลับมาสบตากับลียาดังเดิม การกระทำนี้ทำเอาลียาอุณหภูมิร้อนขึ้นไปทั้งตัว ผ้าแพรที่จ้องตาลียาในระยะใกล้ พร้อมกับผละมือออกจากคอของลียา และเปลี่ยนเป็นใช้มือทั้งสองข้าง ลูบไล้ไปที่หัวไหล่ และลากลงมาที่แขนของลียาแทน ก่อนที่จะพูดขึ้นอีกครั้งว่า แพรหลงรักคุณตั้งแต่ยังไม่เคยเจอคุณเลยด้วยซ้ำ ตั้งแต่คุณมาอยู่ในความฝันแบบนี้ และทำให้แพรมีความสุขในทุกคืน ความสุขที่แพรไม่มีทางได้จากชีวิตจริง น่าเสียดายจังเลยค่ะ ที่ในชีวิตจริง คุณไม่ได้คิดอะไรกับแพร มีแต่แพรที่ต้องการคุณอยู่ฝ่ายเดียว ถึงตอนนี้ แพรไม่อยากตื่นเลย อยากอยู่ในความฝันแบบนี้กับคุณตลอดไปเลย แววตาของลียาที่หลังจากได้ยินสิ่งที่ผ้าแพรพูด ก็เปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกมากมายที่ไม่สามารถอธิบายได้ เพราะเพิ่งได้รู้ว่าที่ผ่านมานั้นผ้าแพรรู้สึกยังไงกับเธอ ในขณะที่ลียากำลังอึ้งกับคำพูดของผ้าแพร ผ้าแพรเองจู่ๆก็ขยับใบหน้าเข้ามาใกล้ลียา และบรรจงจูบไปที่ริมฝีปากนั้นอย่างอ่อนโยน และเป็นจังหวะตามเสียงเพลงแจ๊สโรแมนติกที่กำลังบรรเลงอยู่ทั่วห้อง ลียาเองที่ตอนแรกก็สะดุ้งตกใจไม่น้อย ดวงตาเบิกกว้างขึ้น แต่ก็ไม่ได้ผละออกแต่อย่างใด และพอผ่านไปสักพัก ลียากลับตอบรับการจูบที่อ่อนโยนของผ้าแพรนั้นเช่นเดียวกัน ริมฝีปากของทั้งคู่ประกบกันสอดประสานตามเสียงเพลง ความชุ่มฉ่ำของริมฝีปากให้ความรู้สึกราวกับว่ากำลังดื่มด่ำน้ำหวานจากเครื่องดื่มชั้นเลิศ ผ้าแพรผละริมฝีปากออกจากลียาโดยที่ใบหน้านั้นยังคงใกล้ชิดกัน ผ้าแพรพูดขึ้นว่า เรามาทำเหมือนที่เราทำกันทุกคืนเถอะนะคะ แพรคิดถึงสัมผัสของคุณจนไม่เป็นอันทำอะไรเลย คุณก็คงเป็นเหมือนกันกับแพรใช่ไหมคะ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็ใจเต้นระรัวจนแทบจะระเบิดออกมา ถึงแม้ว่าจะยังไม่เข้าใจนักว่าผ้าแพรหมายถึงอะไร แต่ลียาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างตามที่ผ้าแพรต้องการ ลียาจ้องมองไปที่ผ้าแพรด้วยแววตาที่คล้ายกับสัตว์ป่าที่กำลังกระหาย อุณหภูมิร่างกายที่ร้อนขึ้นทำให้ลียารู้สึกราวกับว่ากำลังอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ ใบหน้าของลียามีเม็ดเหงื่อผุดขึ้นมาเล็กน้อย ผ้าแพรเธอดันตัวของลียาไปนั่งที่เก้าอี้โต๊ะอาหารของเธอที่นั่งในตอนแรก จากนั้นผ้าแพรก็นั่งคุกเข่าลงกับพื้นเพื่อให้ตัวเธอนั้นมีความสูงเสมอกับลียาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ก่อนที่ผ้าแพรจะบรรจงจูบลงบนลำคอของลียาอย่างช้าๆ ลียาเองที่กำลังเคลิบเคลิ้มไปกับการกระทำของผ้าแพร เธอก็วางมือทั้งสองข้างไว้ที่วางแขนของเก้าอี้ ราวกับว่าเป็นการอนุญาตโดยไม่มีการขัดขืนใดๆเลยแม้แต่น้อย ผ้าแพรเลื่อนมือลูบไล้ภายใต้เสื้อสูทของลียา ในขณะนั้นเอง ลียาที่เห็นแล้วว่าผ้าแพรกำลังมีความต้องการที่มากขึ้น ลียาจึงขยับตัวเล็กน้อย เพื่อให้ผ้าแพรได้ถอดเสื้อสูทของเธอออกได้อย่างถนัด เมื่อสูทตัวเก่งของลียาถูกถอดออกได้สำเร็จ ก็เผยให้เห็นเสื้อเชิ้ตบางๆที่เธอสวมใส่ไว้ด้านใน ผ้าแพรเองที่เห็นลียาในภาพนี้ ก็แสดงท่าทีที่พึงพอใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นยืนและเอื้อมมือไปด้านหลังของตัวเอง จากนั้นเธอก็ค่อยๆรูดซิปลง หวังจะปลดเปลื้องชุดเดรสสีแดงที่เธอใส่อยู่ ในขณะที่ลียาก็มองทุกการกระทำของผ้าแพร เธอก็แทบจะหัวระเบิดออกมา มือของลียานั้นจิกลงบนที่พักแขนทั้งสองข้างด้วยความตื่นเต้น ที่ตอนนี้ผ้าแพรกำลังถอดเสื้อผ้าต่อหน้าต่อตาของเธอออกหมดไปไม่เหลือเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ลียาเริ่มหายใจหอบทีและเผลอเลียริมฝีปากของตัวเองด้วยความพึงพอใจ โดยที่ลียานั้นเธอก็กวาดสายตาสำรวจเรือนร่างที่เปลือยเปล่าของผ้าแพรทุกส่วนอย่างละเอียด ตั้งแต่ลำคอลงมาถึงไหล่ และมาถึงที่หน้าท้องอันแบนเรียบ จนถึงต้นขาที่เรียบเนียนนั้น ลียาจ้องมองบริเวณกลางอกของผ้าแพร ซึ่งเป็นที่อยู่ของเนินนุ่มนิ่มสีขาวนวลทั้งสองเนิน ที่มีขนาดกำลังพอดี และมีลูกเชอรี่สีชมพูวางอยู่ตรงกลางของเนินนุ่มนิ่มนั้น คล้ายกับขนมโมจิที่น่าจะมีรสชาติหวานจนจิตใจแทบจะละลายไปพร้อมกับขนมโมจิถ้วยนี้ และดอกไม้สีชมพูที่หุบปิดสนิทอยู่ด้านล่างของหน้าท้อง คล้ายกับดอกซากุระที่กำลังรอคอยแสงแดดเพื่อที่จะได้ผลิบาน ภาพเหล่านี้ทำให้ลียาแทบคลั่งออกมา ราวกับภูเขาไฟที่กำลังจะประทุ จนเธอนั่งไม่ติดเก้าอี้ ถึงแม้ลียาจะเคยเห็นภาพถ่ายของผ้าแพรที่เคยถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกัน เพราะนี่คือผ้าแพรตัวเป็นๆ ไม่ใช่ภาพถ่าย ทุกสัดส่วนที่ไร้การปกปิดของผ้าแพรนั้น ชัดเจนเต็มตาจนยากที่จะลืมลง ผ้าแพรเองที่ในตอนนี้ได้ปลดเปลื้องพันธนาการทุกอย่างของเธอออก เธอก็นั่งลงคุกเข่าที่พื้นอีกครั้ง และขยับตัวเข้าไปใกล้ลียามากขึ้น ก่อนที่จะบรรจงจูบไปที่ริมฝีปากของลียาอีกรอบ แต่ครั้งนี้กลับรุนแรงกว่าครั้งแรก เพราะลียาเองที่ตอนนี้เริ่มจะมีแรงดึงดูดทางความรู้สึกที่เกิดจากการถูกกระตุ้นโดยการกระทำของผ้าแพร ลียาก็เริ่มบดขยี้ริมฝีปากของผ้าแพร ราวกับว่านี่คือของอร่อยที่ต้องชิมและริมรสให้ถี่ถ้วน ผ้าแพรเองที่ก็รู้สึกพึงพอใจกับการกระทำของลียา เธอก็จ้องมองไปในแววตาของลียา ราวกับจะบอกว่าลียาคือทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ ในขณะที่ลียาเองก็จ้องมองเข้าไปในแววตาของผ้าแพรเช่นกัน ด้วยความรู้สึกทวินหาความหอมหวานจากหญิงสาวที่เธอติดตามเป็นแฟนคลับมานาน ผ้าแพรที่กำลังเคลิบเคลิ้มกับการได้ริมรสชาติแห่งความเสน่หา เธอก็เอื้อมมือล้วงเข้าไปในเสื้อเชิ้ตบางๆของลียา และดึงชายเสื้อนั้นออกจากกางเกงของลียาอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้เอง ผ้าแพรก็เลื่อนมือขึ้นมาสัมผัสลูบไล้ที่ลำคอของลียา ในขณะที่ริมฝีปากของทั้งคู่ยังคงประกบกันอยู่ ผ้าแพรเอื้อมมือทั้งสองข้างมากระชากคอเสื้อของลียา หวังจะให้เสื้อเชิ้ตตัวนี้แยกออกจากกัน แต่ทว่าจังหวะที่รุนแรงนั้นเอง เล็บของผ้าแพรก็เผลอไปข่วนบริเวณกระดูกไหปลาร้าของลียาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ สิ่งนี้ทำให้ลียาถึงกับสะดุ้งเฮือก จนริมฝีปากของทั้งคู่พลาออกจากกัน ทั้งลียาและผ้าแพรต่างก็ตกใจ และเหลือบตาไปมองบริเวณที่ลียาโดนข่วน เผยให้เห็นเป็นรอยแผลที่เกิดจากการโดนเล็บข่วนเป็นแนวยาว และมีเลือดซิบๆออกมา ผ้าแพรที่กำลังงัวเงียด้วยความมึนเมาก็พูดขึ้นว่า ฮะ เลือด ลียาที่ถูกขัดจังหวะจากเหตุการณ์นี้ก็พูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรค่ะคุณผ้าแพร ลียาไม่เจ็บเลยค่ะ พูดจบ ลียาก็กำลังจะโน้มตัวลงไปจูบผ้าแพรอีกครั้ง หวังจะให้ทุกอย่างที่ทำกันเมื่อสักครู่นั้นต่อเนื่องกัน แต่ทว่าผ้าแพรกลับหยุดชะงักและพูดขึ้นอีกครั้งว่า ฮะ เลือด เลือดจริงๆด้วย ผ้าแพรที่เห็นเลือดก็ตกใจ และตอนนี้เริ่มได้สติจากความเมาแล้ว เธอก็สบตาลียาอีกครั้ง และพยายามดูทุกอย่างให้ชัดเจนขึ้น และเธอก็รู้ตัวแล้วว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความฝันอย่างที่เธอเข้าใจ ผ้าแพรเธอตัวนิ่ง แข็งราวกับรูปปั้น และเริ่มมีสีหน้าที่เลิกลักและซีดเผือก พร้อมกับมีเสียงในหัวว่า ชิบหาย ไม่ได้ฝันไป ฉันไม่ได้ฝันไป นี่ของจริง เลือดจริง ฮ่า แล้วจูบจริงด้วย อ้า ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย บ้าจริงๆเลย อ้า ทำไงดี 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 ฮะ รีบใส่เสื้อผ้า แล้ววิ่งหนีออกไปเลยดีกว่า ใช่ หนีออกไปเลย ในตอนนี้ที่ผ้าแพรสางเมาแล้วเรียบร้อย ทั้งลียาและผ้าแพรต่างก็จ้องหน้ากันและกันอย่างไม่กระพริบ ราวกับเครื่องหยุดเวลา อีกคนจ้องเพราะรู้ตัวแล้วว่านี่ไม่ใช่ความฝัน ส่วนอีกคนจ้องเพราะลังเลว่าจะทำสิ่งที่ทำไว้ต่อเนื่องกันได้หรือยัง ทันใดนั้นเอง ผ้าแพรก็รีบลุกพรวดไปใส่เสื้อผ้าด้วยความรวดเร็วเหมือนในหนังการ์ตูน ทำเอาลียางง และไปต่อไม่เป็นเลย เธอสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับผ้าแพรที่จู่ๆก็หยุดทุกอย่าง เธอคิดว่าหรืออาจเป็นเพราะผ้าแพรตกใจที่ทำให้เธอบาดเจ็บ ลียาจึงรีบลุกพรวดจากเก้าอี้และพูดว่า คุณพระแพรคะ ลียาไม่ได้เจ็บเลยจริงๆนะคะ ลียาพยายามอธิบายด้วยความจริงจัง แต่ในขณะเดียวกันนั้นผ้าแพรกลับไม่ได้ฟังสิ่งที่ลียาพูดเลย เธอมีสีหน้าที่แตกตื่น และมีเม็ดเหงื่อขึ้นที่ใบหน้าด้วยความตื่นตระหนก และพยายามสวมเสื้อผ้าทั้งหมดโดยเร็วที่สุด แต่ทว่าเธอไม่สามารถรูดซิปด้านหลังชุดของเธอได้ จึงเผยให้เห็นแผ่นหลังที่เปลือยเปล่าของเธอ เธอมองหน้าลียาอีกครั้งด้วยความตื่นตระหนก โดยที่ไม่พูดอะไรออกไป นี่คือสิ่งที่ผ้าแพรอายที่สุดในชีวิตที่เธอทำอะไรบ้าๆแบบนี้ ผ้าแพรที่แต่งตัวยังไม่เรียบร้อย ก็คว้ากระเป๋าและรีบวิ่งออกไปจากห้องทันที ทำเอาลียาตกใจและรีบวิ่งตามออกมา ผ้าแพรรีบวิ่งลงบันไดจากชั้นสองลงมา ในขณะที่ยังไม่ได้รูดซิปชุดเดรสเลย ลียาเองก็วิ่งตามออกมาด้วยใบหน้าที่แตกตื่น พร้อมกับเสื้อผ้าที่หลุดรุ่ย กระดุมเสื้อเชิ้ตขาด พร้อมกับเรียกชื่อผ้าแพรตลอดทาง คุณพระแพรคะ คุณพระแพรคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณพระแพร ในสถานการณ์นี้ที่ทั้งคู่กำลังวิ่งไล่ตามกัน เจนที่กำลังนั่งดื่มด่ำกับเสียงเพลงอยู่ชั้นล่าง ก็เหลือบไปมองสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเสียงของลียานั้นที่ดังสนั่นไปทั่วเพนท์เฮาส์ ภาพที่เห็นทำเอาเจนถึงกับอุทานออกมาว่า เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นวะเนี่ย ชิบหายละ เจนรีบลุกไปดักหน้าผ้าแพรไว้ แต่ทันทีที่ผ้าแพรเห็นหน้าเจน ก็รีบวิ่งหลบในทันที และรีบกดลิฟต์ลงไปชั้นที่หนึ่ง ลียาที่วิ่งตามไปไม่ทัน และพบเข้ากับเจนก่อน เมื่อเจนเห็นสภาพของเจ้านายที่เสื้อผ้าหลุดรุ่ย ก็พูดขึ้นว่า นาย ทำไมนายทำแบบนี้ล่ะคะ ลียาที่กำลังหัวเสียที่ตามผ้าแพรไม่ทันก็พูดขึ้นว่า ทำอะไรวะ ตามคุณพระแพรไปก่อนสิ เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ไหมวะไอ้นี่นี่ ทันทีที่ลียาพูดจบ เธอก็วิ่งไปที่ลิฟต์ หวังว่าจะตามผ้าแพรไปที่ชั้นล่างให้ทัน โดยที่ไม่ได้สนใจว่าตอนนี้ตัวเองจะมีสภาพเป็นยังไง เจนเองก็วิ่งตามเจ้านายมาติดๆ ในขณะที่ผ้าแพรเมื่อลงมาถึงชั้นที่หนึ่ง เธอก็มองซ้ายมองขวาเพื่อเช็คว่าจะไม่มีใครเห็น และรีบวิ่งมาหลบอยู่ที่ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่หน้าคอนโด และรีบกดหมายเลขโทรศัพท์โทรออกหาใบมิ้นเพื่อนสนิท ทันทีที่ใบมิ้นรับสาย ผ้าแพรก็พูดขึ้นว่า ฮัลโหลมิ้น แกอยู่ไหนอะ แกมารับฉันหน่อยได้ไหม ใบมิ้นที่รับสายก็พูดว่า หืม อะไรกันจ๊ะ ทำไมไม่ให้หวานใจแกมาส่งล่ะ ผ้าแพรที่เริ่มจะมึนหัวเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า ขอร้องละมิ้น แกมารับฉันเถอะนะ ใบมิ้นที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและพูดว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะแก ผ้าแพรเริ่มหัวเสียเล็กน้อยและพูดว่า เออ แกมารับฉันก่อนเถอะนะ